เฮ้สวัสดีพี่น้องครับทาง YouTube นะครับ ที่ช่องระน้อยลำเพลิน Official นะครับ มาต่อกันที่คลิปที่2นะฮะ
แม่เห็นคลิปพวกเราทุกคลิปไหม เปิดคลิปมาต้องแบบเฮลเฮลอย่างเงี้ย แล้วเคยเห็นคลิปที่แบบว่าไปเลยตัวดูดูเนี่ยเคยเห็นไหมที่มันตกใจอ่ะ
อะไรวะ
เคยเห็นไหม
ตอนนี้กูตกใจมึง
<laughs> นั่นแหละ
อ่ะ
แต่เด้อ
หันมาที่ทาซาน
เมียนี่ก็เปิดโทรศัพท์อยู่กับเฮลเฮล
เอ้ยเลยเออ
เดี๋ยวเอาออกก่อน เอา จับไว้อย่าเอาลงมาหาหมูที่น่ะ คลิปนี้นะเราจะมาให้คะแนนทาซานนะครับสำหรับก้อย ขัวสำหรับผู้บ่กินดิบกะ เอามาขัวนุ่มเอกแล้วบ่กินดิบเอาเริ่มที่บ่าวเอกเหมือนเดิม โอ้บ่าวเอกก็นะ
เฮ้ย
นุ่มเอก
ย่ำเข้าปากแล้วแม่
ราศี
แล้วกูว่าขึ้นเป็นอย่าง
เนี่ยเริ่มที่แม่แม่ย่ำแล้ว
เอาเริ่มก่อนเลยนี่
ไม่จะได้ตาม
เหรอเอา <laughs> อีนี่อีกรรมการแน่ไหนมา
หลอกมู
หลอกมูให้
ฉันไม่ได้คิดมาแม่
แม่คะแนนเต็ม10
ยำเจ็บเหรอ
เออ
อืม
อย่าเพิ่งกินนกพิราบสิ
เอาเดี๋ยว
แล้วกินนกพิราบเข้าไป
กินนกพิราบมันก็นัวสิ
เออ
มันก็จะให้คะแนนไม่ถูก
เอาใหม่แล้วยาก
เอาใหญ่ไหมยะโอ้ย เมื่อกี้คำใหญ่มากแล้วนะเต็มช้อนเลยนะ
เอา
โอ้ย
8
อย่างละ
คะแนนเต็ม10
แซ่บ
ให้
ให้8
สุดแล้วล่ะ
8
ให้8
เออ เพราะ
เป็นยังไงล่ะ
มันไม่นัวที่สุด
มันไม่น้อยที่สุด
ฉันเป็นคนกินรสจัด
เป็นคนกินรสจัด
เออ
อ๋อโอเค
กินแบบงับ
นี่นัทก็ไม่กินเนื้ออีกเหรอทีเนี้ย เอาเนี่ย
น้ำน่ากิน
กิน
นัท
ไม่กินเนื้อ
ไม่กินเนื้อหรือมันกินอ่อมได้ไง
นี่สิ
มันต้องชิมมันนั้น
มาหาเอาของทาซานสิย่า
รอ อุ้ยเจ้าปกติเขาบอกว่ากิน
เออมัน
กินดิบไหม
ไม่กิน
อ่ะ
อันนี้สุก
กินแต่หมูดิบ
โอ้ย ให้เข้ามากิน
เดี๋ยวหูก็ดับหรอก
อ่ะ
ฮะ อะไรนะ
เดี๋ยวหูก็ดับ
อืมอร่อย เต็ม10
โอ้เต็ม10เต็ม10เลยเนาะ
ได้นะ
เพราะว่า
อร่อยจริงอ่ะ
โอเค
อร่อย
มันอร่อยโคตรไวอ่ะ
เปล่าแซ่บนะ
แม่ต้องความรู้สึกมันเร็วแห้ง
ต้องรับรสมันดี
อ่ะ
ชิมของตัวเองจ้ะ
เรื่องของตัวเองแล้ว
กินก้อยไปแล้ว
เอาอันนี้ว่ามันก่อยสิพี่
มันจะปรุงตอนนั้นเป็นไงสัตว์
เอาค่อยขั้ว
เออ
ฮะ
แม่งตัว
อันนี้ก็คือเอาอันนี้ไปขวดจ้ะ
ให้ 8 เท่ากัน
ต้มความรู้สึกมาโดนเถอะเนาะ
เอกเธอเอาอันนี้ไปขวด
ให้8เท่ากัน
ใช่จ้ะอันเดียวกันเลย
ให้ 8เหรอทำไมให้น้อยจังเลยอ่ะให้ตัวเองอ่ะ
ปกติจะเป็นคนกินขมขมรสจัดๆไง
เหรอ
มีทำกลางๆ
เอ้าหนุ่มเอกยังไม่กินเลย
นึกว่าลืมใช่ไหมย่า
ผู้สาวจากเมืองราศีสไลด์อ่ะ ราศีสไลด์ถิ่นน้องงูเหลือม เอาบ้านน้องงูเหลือมในทางเขาสีราศีสไลด์
สาวลำแม่มูล
แต่
อย่าเพิ่งอิ่มนะมันจะมีอีกคลิปหนึ่งอยู่
โอ้ย
จริง
รีบไปเลยเดี๋ยวบอ
ให้ 8เหมือนกันย่า
รีไม่ได้ ให้8
อืม
แล้วทำไมให้แต่8อ่ะได้ดูสิ อุ้ยฉัน อ่ะ โห ไม่ให้น้อยจังวะ
น่าอร่อยนะ
อร่อยใช่ไหม
ใช่
อร่อย
ก็มันอร่อย แต่ว่า8มันก็เยอะแล้วนะ
เผื่อใจไว้เอาให้ 9.5 เลย
8ไม่น้อยนะ
ลาบเนี่ย
8ไม่น้อยนะ
ไม่แต่รสชาติลาบเนี่ยมันไปสุดกว่านี้ไม่ได้แล้วนะรสคั่วลาบเนี่ย
ต้องอยู่ไปยังไงปะ
มันจะมีไปสุดกว่านั้นก็คือจะเป็น
ขม
ไม่เสือ
อืม
จบที่เสือเหมือนเดิม
อันนั้นคือเนื้อแล้วหน้าที่ของเนื้อ
เป็นหน้าที่ของเนื้อแล้วแต่ว่ารสชาติเนี่ยโอเคเลย แต่ถ้าฉันอีก5อีก5อีกจุด5ใช่ไหมฉันจะเอาน้ำปลาเหยาะนิดนึง
เออ
ทำไมขนมจีนมันขิวจัง
นี่ใช่ปะ
ขนมจีน
ปลาเหยาะนิดนึง
ตอนนี้สารคัดหลั่งกำลังจะออกมา
ใช่
ก็
แล้วก็อีก5 นาทีก็มารับหน่อยเขาย่าง
เกี่ยวเลย
เอา ต้มไก่ มาที่ต้มไก่ของละน้อยแล้วครับ
ต้องมายังไม่ให้คะแนนเหรอ
ยัง
โง่
ฮะ
งงมาก
เริ่มที่ทาซานแล้วกันนะ
กรุณาดื่มน้ำก่อนนะครับ เพราะว่าเรากินขมแล้วมันกินเปรี้ยว
ต่อมรับรสที่จะหมดแล้วนะ
กินข้าวกันตัวเองเสร็จแล้วก็โทรมาก็ได้
ไป ทาซาน
ให้10เลย
โอ้ยทำไมให้เยอะจังเลยอ่ะ
เพราะนี่ชอบต้มไก่อยู่แล้วก็
เอาสุรศักดิ์
รสชาติมันก็พอดี
เลือบต้มเหรอ
ชอบต้มคนเหรอ น้ำไก่เป็นไงน้ำไก่ สีน้ำของไก่เป็นไง
สีทอง
ขาว
โอ้
ต้องสีทอง
ให้คุณค่าดั่งทอง
10เฮ้ยไม่เอาไม่
10 อีกแล้วเหรอ
ไม่
ไม่10แล้วมา
ให้9แหละ
ให้8
ทำไมเหลือ8แล้วเนี่ย
มันเค็มแล้วอ่ะตะกี้มันเปรี้ยวอ่ะ มันเริ่มเค็มแล้วอ่ะ
มันเปลี่ยนรสชาติได้ปะ
อันเริ่มเย็นแล้วเนาะ
ไม่เย็นแล้วนะ
เอาแม่
ไม่เค็มเปรี้ยวเลย
เออ
มันเค็มแล้วเหรอย่า
มันเริ่มเค็มแล้วอ่ะ
ถ้าเย็นแล้วมันจะเป็นลายต่างนะต้มไก่อ่ะ
ไม่
ไม่
มันเปลี่ยนรสชาติ
มันจะเปรี้ยวขึ้น
ไม่เปรี้ยวขึ้น
ถ้าเราอิ่มแล้วมันก็เค็มนะ
ตอนเนี้ย
นะใช่
ชิมดู
แล้วเราก็เริ่มอิ่มแล้ว
แล้วอิ่มมันเค็มเหมือน
แล้วทำไมไม่ถามตอนร้อน
เหมือนเราไปกินหมูกระทะ
คนว่าตอนแรก
อ่ะเอาตอนร้อน
ตอนร้อนให้10
ใช่
ให้10
อืม ตอนนี้เหลือ2
โอ้
ๆทำไมตัดเยอะจัง
มันสมโพ
ตัดเหมือนไม่รู้จักกันอะ
เออ
โอ้โห
ไม่จริงๆอ่ะต้มไก่ต้มอะไรเขาต้องกิน เอานมเอกกิน
ก็สั่นปฏิวัติสดฮอนๆมาเนาะ
แมน
เสิร์ฟไว้แล้วแบบลูกค้าไปเข้าห้องน้ำนี่ออกมาคือ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เขาถึงมี
ไม่ได้
ไม่ได้ เออเขาต้องมีแบบไอ้
เขาต้องมีเชือกแถมอ่ะเชือกแถมผูกลูกค้าไว้กับโต๊ะอะ
ทูบ
โอ้เขามีหม้อไฟค่ะ
หนักวิ่ง
แต่เรายำตำนัวไม่ใช้ไอ้หม้อไฟนะ
ไม่ใช่
ใช้ธูปปัก
จากเหล่ม
เล่มเดียวไหนดูสิ
ทุกหมดก็คือไม่ได้กินนะ
โอ้ย
หมดเวลา
อ๋อแต่
หมดเวลา
ไม่นะ แต่สำหรับมันนัวขึ้นนะเนี่ย แสดงว่ามันเกิดจากความอิ่มแต่ฉันน่ะยังไม่กินแต่ฉันว่ารู้สึกว่านัวขึ้น
หน่อยยาก เป็นว่าไอ้ตัวก่อนมันเค็มมันเปรี้ยวกว่านี้
เนี่ยเอาเนี่ยไปคั่วอีกอร่อย คั่วอร่อยกว่าดิบอีก
แต่รู้สึกว่ามันเค็มขึ้นอะเนาะนัท
เนี่ย
เนี่ยปากอีนัทกับปากฉันเนี่ยตรงกันเลยมันเค็มขึ้นแต่ตอนที่มันยังร้อนอยู่เนี่ยคือ
มันเปรี้ยว
มันเปรี้ยวแล้วมันเปรี้ยวอร่อยเปรี้ยวนัว
อ่ะอุ้น
แบบนัวตึด
เดี๋ยว
อันเนี้ยให้ตัวเอง8
ทำไม
ตั้งแต่แรกเลย
ทำไมข้าม
เพราะว่าอะไรตัวเองเป็นคนที่กินหวานนิดนึง
ทำไมข้ามเพชร
เอาแม่เอาลืมโอ้ย
ฉันให้เธอ10ตั้งแต่แรกแล้ว
นึกว่า
ฉันว่า
นึกว่าไม่กินไก่ไง
ฉันกินไก่สุกค่ะ
นี่ข้ามดึงกันไปได้ป่ะกันเราลงน้ำ
ไม่ฉันบอกแล้วว่าให้ต้มไก่เป็นดาววันนี้
ใช่ใช่ใช่
เอา
เอาสุดท้ายที่
กินแล้วลอยเวอร์
สุดท้ายที่ส้มตำจากราศีสไล
ราศีสไลด์ช่วงคำประกวด
ส้มเขาประกวด
เบิร์ดก้อนมู
ยังไม่กินเลยอ่ะเอาแม่ โอ้แม่ แม่ทา
จ้า
ไม่พา
แม่จะชิมแล้วนะลูก
ชิมเลยแม่
กินอะไรแม่
ฮะเป็นกระเทยเหรอย่า
ไม่ได้บอกใครเลยนะ
เร็วๆสิมันจะเกิน8 นาทีแล้วมันลงยาก
ตักอีกแล้ว
อันนี้นานๆประแดกกับอีปูก็เริ่มออก
เออ
ตอนแรกอ่ะ
ฉันว่าไม่หรอกมันเกิดจากความแล้วอิ่ม
เพราะเราอิ่ม
เออเอาแรกๆเอา
ไม่
แรกๆแรกๆเป็นไงเอา
ใหม่บอกว่าเอกเอารสนี้แหละ
แล้วเป็นไงอร่อยคะแนนเต็ม10
เริ่มเค็ม
คะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่ เอาแต่แรกๆตอนนี้มันคนมันอิ่มแล้วมันจะทำให้มันเค็ม
ให้9
ตักมากินเองเนี่ยน้ำต้มไก่9พี่พลอย ตำหง10อีนัทโอ้ยอันศิลปิน
ไม่ต้อง
คุณนัทสุรจักรครับ
ว่าให้กี่คะแนน
ไม่เกี่ยว
อันนี้ไม่เกี่ยวแล้วกับปูดองแล้วค่ะ
ตามมาหงค่ะ
ไม่เรียนบ่พ่อ
ไม่เล่นนะครับ
ให้8อยู่
เค็มอีกแล้วเหรอ
เพื่อนมันก็ยังไม่ค่อยอยากสมตำ
ศิวดล
แรงนะ
ศิวดลฮายาตำหง
ได้เลยย่า
ย่าให้ 9.5
กินก่อนสิ
กินแล้ว
กินยังไม่กินยังไม่เห็น
กินตอนนี้กินอีก
เนี่ยโกหกกรรมการนะเนี่ย
เนี่ย
เออ
เพื่อนเสีย10อย่างเดียว
เออจะมาให้อย่างเดียวเลย จะมาให้10เพราะผักกาดดองไม่ได้ไม่เกี่ยวผักกาดดอง
ผักกาดดอง
แม่อิน
อันนี้คือศิวดลส่งเข้าประกวดแค่อย่างเดียวใช่ไหม
ต้นไม้กันพี่ละให้คะแนนใหม่
เดี๋ยวอ่ะ
ถ้า 9.5 เพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
มันอร่อยอีเอก 2
มันไส้เหรอ
เหลือสองแล้วสอง
ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่
โอ๊ย
โอ้ย
ไม่ให้หรอกกินได้ก็กินได้อยู่
เออ
ไม่รู้ย่า
มันตั้งใจต่ำนะ
ให้ห้าก็พอ
ดูตาม
แต่นาง
ไม่ให้น้อยจังเลยอ่ะ
ฮะ
นางตั้งใจต่ำนะ
พี่ร้านขอชิมใหม่ได้ไหมเปิดให้10
ได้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 
เฮ้ย
ไม่ชิมต้มไก่นะ
ไปให้แม่กิน
อืม
ทุกคนหยุด
อร่อยนะ
วาปีส่งอะไรเข้าประกวดวาปีอะ
กาดอง
ว่าปีแม่แต่วัวอีด่างเคยใช่น่ะ นึกว่าหาอีฟี่
แต่อีด่างมันหัวใหญ่จริงๆ
เอาพี่น้องครับพอกันคลิปหน้าครับ
ฮะ